ในวันที่ 26 ตุลาคม 2565 บริษัทเทพอรุโณทัยจำกัด สำนักการผลิตสุรา บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมกับศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดหนองคาย ฝึกซ้อมแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในโรงงานสุรา ระดับจังหวัด ประจำปี 2565 แบบบนโต๊ะ ที่โรงแรมวานาเวลเนสรีสอร์ท หนองคาย ได้รับเกียรติจากอาจารย์ณัฐธัญ ละอองทอง ผู้จัดการส่วนปฏิบัติการบริหารภาวะฉุกเฉิน และผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ บรรยายในหัวข้อเรื่องการจัดการสภาวะฉุกเฉิน โดยมีนายกิตติคุณบุตรคุณ ปลัดจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดหนองคาย ประจำปี 2565 กรณีอัคคีภัย เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของศูนย์บัญชาการเหตุการณ์แต่ละระดับ ระหว่างหน่วยงานราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อาสาสมัคร มูลนิธิ และภาคประชาชน และเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงาน ภายใต้ระบบบัญชาการเหตุการณ์ ซึ่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินด้านอัคคีภัยขึ้นในพื้นที่ ซึ่งมีผู้เข้าร่วมการฝึกซ้อมประมาณ 200 คน วันที่ 27 ตุลาคม 2565 บริษัทเทพอรุณไทยจำกัด สำนักการผลิตสุรา บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมกับศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดหนองคาย โดยมีนายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธี เปิดการฝึกซ้อมแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในโรงงานสุรา ระดับจังหวัดประจำปี 2565 แบบเต็มรูปแบบ ซึ่งเป็นการบูรณาการความร่วมมือระหว่างภาครัฐ และเอกชน เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ด้านอัคคีภัยขึ้นในพื้นที่ โดยมีผู้เข้าร่วมการฝึกซ้อมประมาณ 200 คน เมื่อเวลา 9:40 น.ของวันที่ 27 ตุลาคม 2565 พนักงานแผนกกันได้ลงมาตรวจสอบบ่อพักน้ำสา พบเหตุเพลิงไหม้ที่อาคารสุราร้อน จึงตะโกนแจ้งเพื่อนร่วมงาน แผนกกันและแผนกหมักสา เพื่อนร่วมงานจึงนำถังดับเพลิงช่วยกันดับเพลิงขั้นต้น และวิทยุสื่อสารแจ้งหัวหน้ากลุ่มงาน หัวหน้ากลุ่มงานจึงประสานแจ้งผู้จัดการโรงงานให้ทราบว่าไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ ผู้จัดการในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์ จึงตัดสินใจแจ้งประชาสัมพันธ์ประกาศให้ทีมตอบโต้เหตุฉุกเฉินของโรงงาน มายังกองบัญชาการหน้าอาคารโรงอาหาร ให้หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุ ให้ทีมดับเพลิงแต่งกายเข้าพื้นที่เกิดเหตุ ให้ทีมไฟฟ้าประจำที่อาคารไฟฟ้า ให้ทีมเตรียมเครื่องดับเพลิงประจำอาคารสูบน้ำดับเพลิง ทีมประสานงานประจำที่อาคารรักษาความปลอดภัย และโทรแจ้งเทศบาลตำบลหาดคำถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ปิดกั้นการเข้าออกยานพาหนะ ให้พนักงานที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ผู้รับเหมา และผู้เข้ามาเยี่ยมชม รอฟังประกาศอีกครั้ง แต่ละทีมปฏิบัติตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้บัญชาการเหตุการณ์ และวิทยุสื่อสาร แจ้งผู้บัญชาการเหตุการณ์ เมื่อปฏิบัติการเสร็จเรียบร้อย หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการประเมินเหตุแล้ว จึงขอบัญชาการเหตุการณ์ สั่งตัดกระแสไฟฟ้า ทีมดับเพลิง เข้ารายงานตัวกับหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการที่เกิดเหตุและเตรียมความพร้อม จึงแจ้งขอผู้จัดการบัญชาการเหตุการณ์ในการตัดกระแสไฟฟ้า ระหว่างนั้นไฟยังคงลุกไหม้อย่างต่อเนื่อง ทีมตัดกระแสไฟฟ้าตัดกระแสไฟฟ้าตามคำสั่ง จากนั้นผู้บัญชาการเหตุการณ์จึงสั่งใช้น้ำฉีดดับเพลิง ทีมดับเพลิงของโรงงานช่วยกันฉีดน้ำดับเพลิงควบคุมเพลิง ทีมหัวหน้าดับเพลิง และหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการ ประเมินสถานการณ์ไม่สามารถควบคุมเพลิงในเบื้องต้นได้ จึงวิทยุสื่อสารแจ้งผู้บัญชาการเหตุการณ์ในการประสานขอความช่วยเหลือจากรถดับเพลิงภายนอก ผู้บัญชาการเหตุการณ์จึงตัดสินใจประกาศสภาวะฉุกเฉินขั้นที่ 1 แจ้งให้พนักงานอพยพมายังจุดรวมพล ให้ฝ่ายประสานงานโทรแจ้งขอความช่วยเหลือจากเทศบาลตำบลหาดคำและแจ้งขอการจัดการจราจรจากตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย ทีมดับเพลิงเทศบาลตำบลหาดคำมาถึงที่เกิดเหตุ เข้ารายงานตัวกับผู้บัญชาการเหตุการณ์ และรับภารกิจในการกู้ชีพกู้ภัย โดยทีมดับเพลิงของโรงงานยังคงควบคุมเพลิงอย่างต่อเนื่อง หัวหน้างานและผู้ที่รับมอบหมายนำพนักงานในหน่วยอพยพมายังจุดรวมพล และทำการตรวจสอบรายชื่อพนักงาน โดยมีพนักงานที่ติดค้างดังนี้ พนักงานกลั่นสุราติดค้างที่ชั้น 6 และชั้น 4 ไม่สามารถลงมาได้จำนวน 4 คน พนักงาน TVR ติดค้างที่อาคารล้างขวดจำนวน 1 คน พนักงานบรรจุสุราติดค้างที่อาคารบรรจุสุราจำนวน 1 คน พนักงานพัสดุติดค้างที่อาคารพัสดุจำนวน 2 คน ผู้บัญชาการเหตุการณ์จึงแจ้งทีมประสานงานให้ประสานขอความช่วยเหลือจากทีมแพทย์ฉุกเฉินจังหวัดหนองคาย ในการช่วยเหลือพนักงานที่ติดค้างและได้รับบาดเจ็บ ทีมประสานงานจึงโทรแจ้งตามที่ได้รับมอบหมาย ทีมดับเพลิงเทศบาลตำบลหาดคำเข้าพื้นที่ได้ร่วมใช้น้ำฉีดควบคุมเพลิงกับทีมดับเพลิงของโรงงาน เมื่อได้รับแจ้งจำนวนผู้ติดค้างในอาคาร ผู้บัญชาการเหตุการณ์มอบหมายให้ทีมค้นหาของโรงงาน เข้าค้นหาที่อาคารที่ได้รับแจ้งเหตุทันที ทีมค้นหาได้เข้าไปค้นหาตามอาคาร และพบพนักงานบาดเจ็บ จึงประสานขอรถโรงงาน และทีมพยาบาลเข้าช่วยเหลือพนักงานที่ติดค้างในอาคาร และนำส่งไปยังจุดปฐมพยาบาลลานจอดรถอาคารสำนักงาน ทีมดับเพลิงเทศบาลตำบลหาดคำประเมินสถานการณ์ว่าไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ จึงแจ้งผู้บังคับบัญชา นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหาดคำในการเข้าควบคุมเหตุการณ์ และประสานขอความช่วยเหลือจากท้องถิ่นข้างเคียง ได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเดื่อ หินโงม และสีกาย ในการร่วมควบคุมเหตุการณ์ เมื่อผู้บัญชาการท้องถิ่นเดินทางมาถึงผู้บัญชาการเหตุการณ์ของโรงงาน ได้เข้ารายงานสถานการณ์ การดำเนินงานภายใน และส่งมอบภารกิจให้กับผู้บัญชาการท้องถิ่นในการควบคุมสถานการณ์ต่อไป ทีมกู้ชีพและกู้ภัย องค์การบริหารส่วนตำบลสีกายมาถึง เข้ารายงานตัวกับผู้บัญชาการเหตุการณ์ที่กองบัญชาการ ทีมแพทย์ฉุกเฉินเดินทางมาถึงเข้ารายงานตัวกับผู้บัญชาการเหตุการณ์ รับมอบภารกิจเข้าช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่จุดปฐมพยาบาล ทีมกู้ชีพและกู้ภัยองค์การบริหารส่วนตำบลหินโงม เดินทางมาถึงเข้ารายงานตัว รับมอบภารกิจกับผู้บัญชาการเหตุการณ์ณกองบัญชาการ ผู้บัญชาการเหตุการณ์ส่งมอบภารกิจให้แต่ละทีมเข้าประจำจุดในการช่วยระงับเหตุ และหล่อเย็นอาคารใกล้เคียงที่เกิดเหตุ เนื่องจากมีลมพัดเข้ามาอย่างรุนแรงทำให้เกิดเพลิงไหม้ เปลวไฟลุกโหม และควันไฟพุ่งกระจายไปยังจุดพื้นที่ใกล้เคียง เทศบาลตำบลบ้านเดื่อเดินทางมาถึงเข้ารายงานตัวเข้ารับภารกิจ ทีมดับเพลิง แจ้งรายงานผู้บัญชาการท้องถิ่นว่าไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ เนื่องจากเพลิงยังคงลุกไหม้อย่างต่อเนื่อง และลุกโหมมากขึ้นทำให้ผู้บัญชาการเหตุการณ์ท้องถิ่นตัดสินใจแจ้งประสานขอความช่วยเหลือจากผู้บัญชาการอำเภอในการเข้าควบคุมเหตุการณ์ ผู้บัญชาการอำเภอแจ้งประสานทีมกู้ชีพกู้ภัยเทศบาลเมืองหนองคาย เมื่อผู้บัญชาการอำเภอเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ เข้ารับฟังรายงานการปฏิบัติของผู้อำนวยการท้องถิ่น และร่วมกันประเมินสถานการณ์กับศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ของโรงงานและท้องถิ่น เมื่อทีมดับเพลิงเทศบาลเมืองหนองคายเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ เข้ารายงานตัวและรับภารกิจจากผู้อำนวยการอำเภอ โดยเพลิงยังคงลุกไหม้โหมอย่างต่อเนื่อง และเปลวไฟรามไปยังอาคาร 108 หอกันสุรา และอาคารหมักสา 106 ผู้อำนวยการอำเภอจึงขอข้อมูลจากทีมอุตุนิยมวิทยาในการประเมินสถานการณ์ของทิศทางลมและแนวโน้มผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากควันไฟ โดยได้ประเมินสถานการณ์ว่าไม่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ จึงตัดสินใจแจ้งผู้อำนวยการจังหวัด ในการขอความช่วยเหลือโฟม ต้านแอลกอฮอล์ในการดับเพลิง เนื่องจากเพลิงเกิดจากเอทิลแอลกอฮอล์ 70% หรือสุราขาว 70 ดีกรี จึงไม่สามารถควบคุมได้ด้วยน้ำ เมื่อผู้บัญชาการจังหวัดรับแจ้ง และมอบหมายให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดหนองคาย ประสานขอความช่วยเหลือจากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 14 อุดรธานี ขอรับการสนับสนุนรถโฟมดับเพลิง และรถหอน้ำดับเพลิง พร้อมกระเช้า เข้าช่วยเหลือพนักงานที่ติดค้างที่อาคารหอกันชั้น 4 และชั้น 6 เมื่อผู้บัญชาการจังหวัดเดินทางมาถึงเข้ารับฟังรายงาน และรับมอบอำนาจบัญชาการ และร่วมการประเมินสถานการณ์กับศูนย์บัญชาการทุกระดับ ในขณะนั้นมีลมพัดโหมทำให้ควันที่เกิดจากเพลิงไหม้กระจายไปยังพื้นที่ใกล้เคียง ผู้บัญชาการเหตุการณ์ประเมินผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นต่อชุมชนสิ่งแวดล้อม และสถานศึกษาที่อยู่โดยรอบโรงงาน ผู้บัญชาการเหตุการณ์แจ้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดหนองคาย ให้การตัดไฟฟ้าภายในโรงงาน เมื่อทีมกู้ภัย ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 14 อุดรธานี เดินทางมาถึงเข้ารายงานตัวกับผู้บัญชาการเหตุการณ์ และรับมอบภารกิจในการเข้ากู้ภัยและช่วยเหลือผู้ที่ติดค้างที่อาคารหอกัน เมื่อถึงที่เกิดเหตุได้นำทีมดับเพลิงหุ่นยนต์เข้าดับเพลิงด้วยโฟม และรถดับเพลิงกระเช้าหอสูง ปฏิบัติช่วยเหลือพนักงานที่ติดอยู่ชั้น 6 จำนวน 2 คน โดยสามารถเข้าช่วยเหลือพนักงาน และส่งมอบให้ทีมค้นหาและทีมพยาบาลนำส่งเข้ารับการรักษาอย่างปลอดภัย หุ่นยนต์ดับเพลิงและทีมดับเพลิงควบคุมเพลิงด้วยโฟมทำให้เพลิงไม่ลุกไหม้และฉีดหล่อเย็นอาคารใกล้เคียงอย่างต่อเนื่อง ขณะนั้นก็สามารถช่วยเหลือพนักงานที่ติดอยู่ชั้น 4 และส่งมอบให้ทีมค้นหาและพยาบาลนำส่งเข้ารับการรักษาและส่งต่อไปยังโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัย เมื่อเพลิงสงบ ผู้บัญชาการเหตุการณ์พิจารณาตัดสินใจยุติเหตุการณ์ ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน และทีม Food Safety ของโรงงาน เข้าประเมินตรวจสอบที่เกิดเหตุ ประเมินความเสียหายต่อทรัพย์สินและผลิตภัณฑ์ และแถลงชี้แจงเหตุการณ์กับสื่อมวลชน หลังจบเหตุการณ์มีการประชุมเพื่อทบทวนและถอดบทเรียนจากการฝึกซ้อม โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการฝึกเข้าร่วมการประชุม และชี้แจงข้อเสนอแนะ เพื่อประโยชน์ในการปรับปรุงพัฒนาสำหรับการปฏิบัติงานและการฝึกซ้อมครั้งต่อไป